อืม
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา test นะครับว่าภาพผมจะสวยไหมถ้าผมไลฟ์นะ
ตึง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 
มึงรู้ไหม กูไปคุยกับแก๊งไอ้แก๊งแดงที่มันอยู่ว่าไงป่ะ กูกล่าวแบบถ้าแม่งไม่ยอมกูตีแม่งแน่อะ
Colorful อะนะ มึงพูดอย่างนี้เลยเหรอ
มึงอะเปิดเสียงน้ำเฮียอะไร
เอ้าไอ้เหี้ยไม่เปิดเสียงรู้ได้ไงวะ
ไม่มันจะเปิดเสียงมันทำไมมันไลฟ์แล้วมันไม่ปิดเสียง Discord ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันด่าใน stream ได้ไม่ลืมดิว่าถ่าย stream ได้มึงเห็นไหมมึงรู้จักแอดวีไหมแอดวีอ่ะ
แล้วมันปิดเสียงยังไงล่ะครับเนี่ย
เข้าประเทศแล้วนะ
ปิดได้มันจะมีรอสองอันอะมึงลองวัดดิ
ไหนอะ
อ่ะเอามึงลอง
เออ
เราสองอันไหนไลฟ์
เดี๋ยวกูพูดนะว่าไหนเสียง Discord อะ
อ่ะ
โหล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 ก็ปิดอันนั้นน่ะเสียงไหน
อันนี้ใช่ป่ะนี่ไง
โล
โหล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 
โลโล เลิกเทสดิ
โหลโหล โหลโหล ปิดยัง
ไม่น่าจะกู
เออลองดูดิว่า เป็นไงบ้างวะ แล้วประเทศเรามันโคตรตลกเลยเว้ยลิงก์ IP มัน ไปซ้ำกับประเทศอื่นได้ไงวะ <coughs>
ตัวว่ามึงออกจากหน่วยงานอยู่นะ
เออกูรอขอให้กูออกไปแล้วกูซื้อรถ R32 ได้เลยกูจะไปเลย
เออเอาดิเอาดิ
ถ้ากูมีเงินซื้อรถแล้วนะ
เพื่อนกูมันจะเข้ามาเฉพาะเวลามีเรื่องเท่านั้นแหละ
เพื่อนมึงไม่มีอาวุธมึงจะมาทำไม
มีมันรวมของมันอยู่แบบเข้ามาถูกทีเดียวแล้วเอาของมารวมอย่างนี้คนคนเดียว
แบบใครเข้ามาก็เอาของมานะ
เออ
เอาค่อยครับ กูแม่งตีติด3อย่างติดเลยเว้ย
แทนที่จะเอามาให้กูสักอันหนึ่งไอ้เหี้ย
อะไรกูตีไม่กูตี ไม่ มันครบพอดีไงถ้าตีติดอะ แล้วกูให้พี่ไปอันหนึ่ง กูให้พี่จองไปอันหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วแม่
กูตีอะไรวะบัตรดำ แล้วก็มาตีตู้แล้วก็ตี ไอ้เนี่ยหัวแจติดปึ้งปึ้งปึ้ง
เอาให้โหลดิวะเนี่ยเฮ้ยโหลโหล
ได้ยิน เบาไงเบาเหมือนพวกตำรวจ
และไอ้ตัวดำเหี้ยนั่นน่ะที่แอกสัส
เออแอคติ้งไอ้เหี้ยพวกที่ไอ้สุดดำ
กูกะจะบวชแม่งแล้ว
เริ่ม แล้วแม่งขู่ว่าจะโดนใบได้ขู่ไอ้แม็กอะ <laughs> ใบ
ต้องกลัวปะต้องกลัวปะต้องกลัวปะวะ
เออ
ต้องกลัวไหมอ่ะต้องกลัวไหมอ่ะ
ชมพูนี่คนดีป่าวะ
ไอ้แกพงพันตำรวจแกพงพันตำรวจ
ระวัง
เออพันตำรวจ
ว่ากูจะพันธมิตรกับแก๊งแดงแก๊งหนึ่งเนี่ย
เออพันกับกูด้วยดิควายพันกับตำรวจไง
มันในนี่มาอะไรวะ กูไปถามมันถ้ามันไม่ให้กูใส่สีแดงนะกูกลับแม่งกูพูดว่างั้นคุณก็ต้องเล่นกับผมแล้วแหละถ้าใครแพ้ก็เสียสูตรแค่นั้นแหละ
เสื้อมันเป็นไอ้นี่นะเว้ยทักซิโด้เว้ยแต่กางเกงเป็นสูท
กูแล้วก็ลืมอะไรเหี้ยกูลืมปรับ
เสื้อมันผ้ามันเป็นทักซิโด้เว้ยเขาเรียกสูทกันได้ไงวะ
จะได้ไฮแม่งไม่เท่กันไปเอาไฮดีกว่า
เพลงอะไรวะที่กูบวบไงบวบบวบบวบอะ <laughs> กูเปิดแล้วกูเข้าไปต่อยอ่ะ
เฮ้ย ไอ้มีโฆษณาด้วยเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะ
ไม่ใช่เฮียนี่มันของกวินดูวานเลยแต่
แล้วกูโคตรโสโครกเลย
เซ็งเฮีย
มายังวะจะได้เปลี่ยนฉาก
เอาไปแคสโอ้
โอ้เชื่อผมว่าโจ๊กทำงาน
ใจเย็นดิบอกเลยว่า
เขาลงทวิตอยู่เนี่ย
ยังไงพวกมึงก็แพ้แล้ววันเนี้ยกูมาด้วยความสัตย์
วันนี้กูยังวิ่งจกปูนอยู่เลยมึงรู้ไหม
ไอ้นี่แน่ๆเลยสัตว์ที่ว่ามันตึง
ก็ใช่ไงกูวิ่งแล้วกูวิ่งเข้ากระลาดแล้วก็ยืนถ่ายรูปไปอ่ะ
ดูความเหี้ยมันดูความเหี้ยมัน
มันจกยังไงวะกด spacebar
กด E ไอ้สัตว์แล้วมึงจกได้ไงน่ะ
ถามกู
ไม่ใช่ก็มันก็กูจกไม่ได้สักรอบเลยไงไอ้เหี้ย
อ๋อมินิเกมอะมินิเกมไม่ผ่านอะ
เออ กด E ใช่ไหม กด E กด spacebar ไอ้เหี้ย
ซ้ายเปล่ามินิเกมแบบไหนแบบวงๆหมดเลย
ไม่วง มันเป็นแบบหลอด แทงยิงให้โดน ไอ้นี่โดนแน่นอนไอ้เหี้ย
ที่ซ้ายดิ
ซ้ายอะไร
ซ้าย
คือหน้ากากควายมันไอ้ถุงไอ้
อ้าว
ควาย
มึงกูจะเล่าอะไรให้ฟังไอ้หน้ากากควายสัตว์แรกไม่ใส่มาจะหนีกูไอ้เหี้ยขับมากูกำลังอยู่แบบซียูเกมแม่งขับมาแล้วฝาอู้กลางลำโดนจับคาที่เลยสัตว์
<coughs> แม่งหลุดไปรอบหนึ่งเว้ย <laughs> กูกำลังจะขับเล่นอยู่
ใช่ไหมเจ๊หรืออะไรรู้ป่ะ ขับปุ๊บกดตัวเอง
เช็คดีว่ามีเสียง Discord ใน stream เลยไหม
ไอ้สมาร์ทเฮ้กูลองดูให้ไปหน่อย
มีแต่เสียงกูมั้งคุยคนเดียว
เออ
อุ้ย อุ้ยแม่งชนตำรวจไอ้สัตว์
เอาดิเอาดิจ้า
<laughs> ครับผม เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ยสองรอบเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
จับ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 
แม่งเล่นกูสองรอบเลยไอ้เหี้ยโอ้โห
ที่เล่นลิ้นเลย
ไอ้เหี้ยเสียทรงเลย
ต้องเป็นหน่วยงานกี่สัปดาห์วะ
7 วัน
ไอ้ภาพเป็นไงวะเดี๋ยวกูดูในโทรศัพท์ แล้วหมอเขามาทำอะไรฮะเอ้ยวันนี้มีกิจกรรมเหลืออะไรวะ
ถ้ามี airdrop วอลเพื่อนกูนัวเลย
ก็มาดิครับไอ้ดับลงทุกวันไอ้ดับลงทุกคืน
ลงตั้งทุกตอนวันแม่งก็ลงมั่วหมดอะ
ลงที่ผ่าน
เออมันลงมั่วไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันจะแบบแบ่งเวลาลงไอ้เหี้ย เดินเข้ามา
เฮ้ยเขียวอะไรวะเฮ้ย โย เดี๋ยว <laughs> มึงก็ไม่เตือนกู ไอ้แม็กไอ้เวน
เข้าเวรเข้าเวร
ไม่ stream กูภาพกูเป็นไรนะเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
<laughs> มึงไม่ดูว่าแม่งซ้อนกันอะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ดูเฮ้ยมันใจเย็นดิกูกำลังเข้าเกมกูกำลังวิ่งไปหาคนนี้ไม่เจ๋งว่ากำลังเข้าเกม ไอ้เหี้ยไอ้สเก็ตบอร์ดก็ขาอ่อนป่ายเลย แล้วมึง
ตกเต่าดีกว่ากู
เปิดเกมแคปเจอร์อะ
ตกเต่าโดนกี่นาทีวะ
โดน20 นาทีปรับ500,000
โอ้โหไอ้เหี้ยจอกจอกจอกที่ว่าไอ้สัตว์
ไม่ถึงหรอกก็ประมาณโดน15 ทีมั้ง15 ทีโดนปรับ5,000
ปรับเหี้ยอะไรเยอะแยะวะไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยทำผิดกูโดนปรับไอ้บนเหี้ยอะไร
กูตกปลาผิดกฎหมายไอ้โง่
เอาเอ้ยเหี้ยบังอีกแล้วเอ้ยสเก็ตบอร์ดมันอยู่ไหนวะไปกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีโฆษณาได้ไงวะ พอเลยพอเลย
วินเดอร์วอล
สเก็ตบอร์ดกูอยู่ไหนอะเฮ้ย
มึงรู้ไหมประเทศมันชอบแตกอ่ะมันชอบรีเองนะเว้ย
มัน
กูเมื่อเช้ากูโดนไปแล้วตอน7 โมง
กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
ยืนไหนยืน
อันนี้มาเล่นเป็นตำรวจนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปกัน
เช็คเสียง Discord ด้วยว่ามันเข้าไหม
เออ
ไม่เข้าไม่เข้า
เข้าไหมเข้าไหม จะด่า
เขาหามึงไอ้เหี้ย MG
เออ meta game นะ meta game นะ ไม่ roleplay เลยพี่เอ้ยพี่ไม่ roleplay เลยแค่
เออราคาไม่โลเพเลย
โกซ่าไม่ roleplay โกซ่าไม่ roleplay นะโกซ่า
เออโซต้า โซต้า เว้ยไอ้เหี้ยแบ็คไลท์วอลเลนสองรอบไอ้เหี้ย
มันสี่รอบมันตัดต่อเขาเฮียนะ มันปรับ1080ไม่ได้เว้ย
เฮ้ยรหัสตู้อะไรนะเพื่อน
อะไรวะ S E ป่ะ
PF 5 PF 35อะไรวะ
เก็บพอง
A35 เอรู้เรื่อง
แล้วเก็บอะไรเก็บไหมไม่เก็บของกลางเรา
เออของกลางมาให้กูเออไม่ต้องเก็บหรอก
เกินเกิน เอาไปหนึ่งอัน
ปูนเก็บแต่ปูนให้อย่างอื่นคืออะไรวะ
อย่าลืมมีเป็น
เดี๋ยวออกเสร็จมีกัญชาขวดอยู่20
57อัน
เป็น
เออ50
ไปใส่กูเป็นตำรวจไอ้ควาย
ถามว่ากูแค่ตำรวจแค่แบบชั่วคราวกูไม่ได้แบบ
เออ สุดท้ายมึงก็ต้องเอาของมาให้กูตีอยู่ดี
ไอ้มึง setting ไงให้ไม่ lag วะกูมันชอบหน่วงๆเวลามองอ่ะเวลามองแล้วแบบว่าภาพแบบมันไม่ smooth
เฮ้ยเพื่อนกูมาแล้ว ไอ้เหี้ยรองหัวหน้าแก๊งพาร์เตอร์เลยเป็นชาน แก๊งได้มาเอาเงินครับไม่มีสตอรี่อ่ะเฮ้ยกู
แก๊งแดงมา ทุย
ไม่ใช่ มึงเห็นไหมผบ.โจ๊กทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ดูไม่ผมไอ้แค่ไม่ใช่ผมบอกแค่ลองไอ้แค่ลองมันสงสัยกูเว้ยเมื่อวานนี้สงสัย
เอ้า
กูขายยา
ไอ้ผบ.โจ๊กมันอะไรวะมันพาเพื่อนไปสอบใช่ป่ะแล้วกูได้ไวลิสแล้วอ่ะ ก็เขาถามว่ามึงนี่นะใหญ่ที่สุดในแก๊งอ่ะ
ไม่พูดงี้ใหญ่ไป
กูบอกครับครับผมนี่แหละใหญ่ที่สุดในแก๊ง
ตังแหวนไหมตังแหวนไหมตังแหวนไหมพูดงี้ตังแหวนไหม
แล้วเขาตอนแรกเขาบอกเหมือนจะสอบนะไอ้เหี้ยมึงคุย สนุกดีว่ะ มึงเอาไวลิสเลยเพื่อนมึงอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
เขาคุยเหี้ยอะไรไม่รู้เขาบอกว่า
เอ้ยใครเขาขับรถไปมาวะชนกูนะ
ว่า
กูเนี่ย
นี่มึงเหรอ <coughs> ไปเลยเพื่อน
เป็นแก๊งแดงมึงจะต้อง
หมด
ไปแยกเขา กลัวไหมดูเขาได้คุยผมไม่กลัว
เฮ้ย frame rate หล่น frame rate หล่นไปหนึ่ง frame rate หล่นไอ้เหี้ย
มึงรู้ไหม แก้อาการตกแมปได้แล้วเอ้ย
อืม
กลับมาลื่นเหมือนเดิมแล้ว เลยการติด
ไอ้ยมึงไอ้นี่ยังไงวะเอ้ยฮัลโหล
อะไร
เฮ้ยใครเขาขับรถไปมาวะ
เว็บนี่ไงไม่แหลกวะ
ไม่รู้ ปกติ
ไปเลยเพื่อน
ไม่มันมึงภาพมึงไม่ต้องงงอ่ะกูว่าสายตากูมันกิน60 เฟรมอะ ที่เดียว
สายตาไม่ดีไอ้เหี้ย
แต่เอ้ยเขาบอกเอ้ยเขาบอกเตรียมปืนไม่ได้แต่พลาดอีก
โอ้ย เอ้าโรงพยาบาลเขาเพิ่มมีแค่ตู้มาเหรอ
เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวผมอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ
สตรีมเมอร์หัวควยครับ
พอหมอจะได้รู้แต่
<laughs> เออชอบเบาเว้ย นี่ stream สองที่ยังไม่แหลกเลยครับนอน
กูไป stream ในนีโม่ด้วย
ป่าผมเข้าเรดิโอนะครับ ผมเข้าวอยเฉยครับผมเข้าวอยครับต้องเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยว <coughs> ผมอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ
ไอ้ที่กูแข่งซี่ว่ะ
เออแก๊งชมพูดีเว้ยมันไล่ตีสูตรดำให้อ่ะ เดี๋ยวมานะ
แก๊ง
เอากูไล่ตีแม่งอะ
ไม่ได้หรอก
ฮัลโหล
ก็เป็นฝั่งคนนะ
ฮัลโหล
กูว่าจะเอาสูตรชมพูทำไมอะ
ฮัลโหล ว่า
โอ้ขอโทษครับพี่
กำลังอาบน้ำอยู่
มากันเพียบเลย
ที่ไหนอะ
อยู่ไอ้นี่โคโนมี่
เออ
เข้าวอยมาเข้า
โอ้
เขาอยู่มีวอลเหลือปะวะขี้เกียจซื้อว่ะแพงใส่
อยู่ แต่มันไม่ขึ้นอ่ะ
ฮะ
ใช่ไม่มีวอนเดียวเหี้ยหน่วยงานผลนั่นเดียวเวน
มึงไปเบิกดิมึงบอกว่าอยู่ดีวอลก็หายไปอ่ะ
ได้เป็นของเลย
ยาก ดีไหม ดี
เดี๋ยวพี่กินข้าวก่อนเดี๋ยวพี่กินข้าวก่อน
ฮะ
เดี๋ยวมาตีกันต่อครับ
เกมตำรวจเดี๋ยววิ่งจบกูเข้าไป
ครับว่าไงครับ
หาไม่เจอ
5 บาทตอนนี้ยังไม่มีเลยครับอ้าวมึงจะขับไปทำไมอ่ะ
ทำระเบิด
เกมปิดไมค์แล้วก็ เฮ้ยรถกัน